พี่วิโรจน์ลองลองเล่าเล่าสถานการณ์ที่นี่ที่อำเภอเมืองหรือว่าที่บ้านนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าว่าเป็นไงบ้างครับพี่วิโรจน์ประเมินว่ายังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ที่บ้านที่เรากำลังทำอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่อาการ หนักนะครับเรียกว่าแต่ว่าที่มันตกหล่นมาเพราะว่าแต่เดิมมันพอมันหนักมันก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนมันอยู่ในระดับที่ทำได้แล้วนะครับความเสียหายมันก็จะเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างหนาหน่อยโคลนก็เยอะความเสียหายในบ้านก็หมดเลย
อ่าเสียงของแอดมินชัดเจนหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์ลองอะไรกันมาได้นะครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาชมกันนะครับ อันนี้สดจากหน้างานเลยนะครับ เอ่อ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับงานฟื้นฟูน้ำท่วม ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงเอ่อ เสียงของแอดมินชัดชัดเจนไหมครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นบ้านในอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเชียงรายนะฮะที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือว่า มันมีโคลนเนาะเราก็ต้องเริ่มใช้แบ็คโฮเนี่ย ตักดินโคลนนะครับจำนวนมากนะครับที่อยู่ ทางเดินอยู่ในบ้านอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นรถดัมนะครับรถหกล้อเนาะ เพื่อที่จะเอาไปทิ้งข้างนอกนะครับไม่งั้นเนี่ยการทำงานการฟื้นฟูอื่นๆเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าจะติดเรื่องโคลนจำนวนมากนะฮะอันนี้ก็รถรถตักดินกำลังทำทำงานกันอยู่เลยครับ ถ้าทุกท่านเห็นข้างในนั้นเนาะ นี่ก็เป็นการ ทำงานฟื้นฟูนะครับของคนข้างในเนาะทำความสะอาดนะครับ ฉีดน้ำฉีดอะไรนะฮะ นี่ นะครับ ฉีดน้ำขนของขนอะไรกันมาอยู่ข้างนอกอยู่นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างใน นี่ นี่ฮะ อันนี้เป็นเสื้อเวอร์ชั่นใหม่ของเรานะครับนี่ด้านหลังเขียนว่าประชาชนอาสา นะครับ ด้านหน้าก็เป็นทีมส้มๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่นะครับสภาพข้างในนะฮะ อันนี้จะเป็นคุณป้านะครับอยู่น่าน่าน่าจะไม่มีคนช่วยเหลือนะครับสภาพบ้านเอ่ออันนี้จะเป็นเหมือนกับโรงครัวของแกเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันของอะไรก็เสียหายหมดเลยนะครับ แล้วก็ แทบจะทั้งหมดนะครับก็ต้องทิ้งฮะ นี่ฮะเขาอาสาก็กำลังจัดการกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะ เริ่มจากการขนของขนอะไรออกกันออกมาก่อนฮะ นี่พี่พี่วิโรจน์นะครับสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่ฮะทั้งเสื้อผ้าทั้งของข้าวของเครื่องใช้นะครับก็ เป็นไปได้สูงนะครับว่าอาจจะต้องทิ้งหมดนะครับเพราะว่าโคลนเนี่ยมันติดติดฝังแล้วนะครับแล้วก็ยากมากที่จะทำความสะอาดนะฮะก็มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับ นี่ฮะ นี่ อ่ะเข้ามาดูกันข้างในกันเลยดีกว่าฮะ นี่ครับอาสานะครับ ประชาชนอาสานะครับ นี่ห้องครัวนะครับซิงล้างจาน สภาพจะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็เละหมดนะครับโคลนเข้ามานะฮะ น้ำเนี่ยท่วมสูงถึงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู นะฮะ นี่ฮะ ถ้าเงยขึ้นไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าอันนี้คือ เหมือนเป็นคานเนาะคานข้างบน ก็อยู่ข้างบนนะครับถึงถึงนาฬิกานะฮะ ก็คือมิดหัวนะครับถ้าเรายืนจากตรงนี้นะฮะตรงเสาเห็นไหมฮะ ก็สภาพก็น่าน่าสงสารมากนะครับแล้วก็เราก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่เนาะ เบื้องต้นเนี่ยก็คงเป็นการเคลียร์นะครับทั้งโคลนทั้งขยะนะครับออกให้หมดก่อนนะฮะ แล้วถึงจะขั้นทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดเสร็จเนี่ยค่อยเป็นขั้นฟื้นฟูนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะ นี่ครับ ลองดูสภาพนะครับอันนี้ชั้นวางของนะครับข้างซิงล้างจานก็โคลนอะไรลงหมดนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็ อย่างที่บอกฮะ เก็บขยะเก็บอะไรกันนะครับ เอาออกไปกองไว้ด้านหน้านะครับสำหรับเอาต้องเอาไปทิ้งนะฮะ ก็ถ้ายิ่งปล่อยไว้นานเนี่ยโคลนเนี่ยจะยิ่งแห้งนะครับแล้วก็แข็งนะครับจะยิ่ง เอ่อเขาเรียกว่าทำความสะอาดฟื้นฟูเนี่ยยากกว่าเดิมอีกนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะครับลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่อันนี้ก็ โอ้อันนี้ก็งานใหญ่งานยักษ์เลยนะครับช่วยกันยก ของออกกันมากันมาก่อนนะครับ วันนี้ทางสสวิโรจน์เขามาด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่ฮะ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ คุณธีรวัฒน์นะครับขอบคุณคุณวันวิสานะครับขอบคุณสำหรับ feedback ครับ อ่านี่นะครับขนออกไปทิ้งด้านนอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกองเอาไว้นะครับกลับเข้ามาอีกหลายรอบนะครับยังมีอีกหลายรอบแน่นอน ใช้เวลาอีกน่าจะเป็นวันๆเลยครับกว่าจะเคลียร์เสร็จนะฮะ พี่วิโรจน์ลองลองเล่าเล่าสถานการณ์ที่นี่ที่อำเภอเมืองหรือว่าที่บ้านนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าว่าเป็นไงบ้างครับพี่วิโรจน์ประเมินว่ายังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ที่บ้านที่เรากำลังทำอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่อาการ หนักนะครับเรียกว่าแต่ว่าที่มันตกหล่นมาเพราะว่าแต่เดิมมันพอมันหนักมันก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนมันอยู่ในระดับที่ทำได้แล้วนะครับความเสียหายมันก็จะเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างหนาหน่อยโคลนก็เยอะความเสียหายในบ้านก็หมดเลย ก็จุดเริ่มต้นนะครับตั้งหลักก่อนครับ แล้วเราก็บอกเลยว่าต้องขนของออกไปก่อนถ้าตราบใดก็ตามที่พื้นยังไม่โล่งพื้นที่ยังไม่ได้ เป็นพื้นที่ว่างมันทำยากก็ต้องทำเสร็จแต่ตรงนี้ จะต้องรอน้ำหน่อยเพราะว่า ดึงไม่ได้
อืมก็คือโคลนมันเริ่มแข็งแล้วก็อาจจะต้องเอารถน้ำมาช่วยฉีดช่วยอะไรกันหน่อยอืมครับดูเขาทำต่อกันนะฮะ นี่ฮะ จริงๆจะเห็นเนาะว่าทางอาสาสมัครของเราเนี่ยก็ก็ต้องใส่เครื่องป้องกันทั้งตัวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสภาพหน้างานจริงเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักหนานะครับทั้งโคลนนะครับทั้งเอ่อของมีคมต่างๆนะครับที่พื้นที่เท้านะครับทั้งเอ่อที่ต้องระวังที่มือด้วยนะครับแล้วก็ทั้งกลิ่นทั้งฝุ่นนะครับที่จะมีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้อันนี้ใหญ่ก้อนใหญ่มากเลยนะครับน่าจะหนักมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบ้างดีกว่านะครับจะเป็นอันเนี้ยส่วนเนี้ยจะเป็นงานการเก็บของการเคลียร์โคลนให้เรียบร้อยก่อนถูกไหมครับทิ้งเก็บขยะเก็บของอะไรออกก่อนก่อนที่จะเริ่มทำความสะอาดเดี๋ยวเราลองไปดูบ้านที่ที่เขากำลังเริ่มทำความสะอาดกันแล้วดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้นี่กองขยะใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เนี่ยเอ่อถ้าเป็นชั้นวางของหรือเป็นของอะไรที่มันยังพอที่จะใช้ได้เนี่ยบางทีก็อาจจะเอาออกมาล้างแล้วก็ใช้นะครับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบางอย่างที่พอจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จากบ้านเมื่อกี้ที่เราไปดูมาเนี่ยคือต้องต้องทิ้งนะครับ อ่ะลองไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ เนี่ยนะฮะอันนี้สภาพที่เราเคลียร์โคลนเคลียร์อะไรแล้วก็จะเหลือแค่การทำความสะอาดนะครับอันนี้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ สองเครื่องแล้วก็มีไม้รีดน้ำครับ นี่ฮะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทั้งหลายนะครับ นี่ฮะ สภาพห้องต่างๆนะครับที่เราทำความสะอาดอย่างเช่นอ่ามันมีคราบโคลนอะไรขึ้นมาสูงถึงผนังตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเอ่อ ฉีดน้ำแล้วก็ขัดทำความสะอาดนะครับให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือให้มันอยู่ในสภาพที่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะจะเป็นไปได้นะครับ อ๋อส่วนส่วนบ้านนี้ก็เอ่อเริ่มงานเอ่อซ่อมนะครับอาจจะซ่อมระบบไฟ นะครับ อันนี้ก็กลับมาติดตั้งไฟแสงสว่างอะไรบางอย่างนะครับ นี่ มีทั้งหลอดไฟแบบ แบบนี้นะครับแล้วก็ มีคัตออฟมีหลอดไฟต่างๆ อันนี้ฮะ อันนี้ทีมไฟเหรอครับพี่หรือว่าไง เอ่อซ่อม unit ไหนอยู่ unit นี้แหละฮะอ๋ออันนี้อันนี้ที่เขาวางไว้เมื่อกี้นะฮะ นี่ ไขควงวัดไฟสว่านโรตารี่ต่างๆตัวนี้นะฮะ จริงๆพอท่วมเนี่ยนะครับ จำนวนมากเนาะก็ระบบไฟก็เสียหายไปด้วยนะครับใช้การไม่ได้นะฮะ นอกจากที่เราจะทำงานฟื้นฟูแล้วเนี่ยก็ทำงาน ซ่อมด้วยนะครับ เราเลยมีชื่อนะครับที่เราใช้กันเล่นๆเนาะอย่างเริ่มเป็นทางการแล้วก็คือใช้คำว่าส้มซ่อมครับส้มซ่อมชื่อน่ารักดีนะฮะ อันนี้สภาพ หน้าถนนนะครับหน้า หน้า บ้านพักที่พักนะครับ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นดินอยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอมันมีโคลนเข้ามาเนี่ยการเดินทางการสัญจรอะไรก็ก็ยากเป็นไปไม่ได้นะครับรถเก๋งรถอะไรก็ไม่ควรเข้าเพราะว่ามันจะมันจะติดนะครับ คุณผู้ชมออยู่ที่บ้านผู้ติดตามนี่ตอนนี้เราดูกันอยู่จากที่ไหนบ้างนะครับคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเราไปดูที่อำเภอแม่สายกันต่อนะครับ นี่แมคโครกำลังทั้งขุดดินทั้งเคลียร์พวกซากไม้ซากอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ นี่ถ้าจะเห็นเนาะ ชั้นดินเนี่ยจะจะสูงขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับจากพื้นปกตินะฮะ อันนี้ยังถือว่าเป็นเคสที่ที่ที่ยังพอได้นะฮะเพราะว่าในหลายกรณีเนี่ยโอ้ขึ้นมาเนี่ยเท่าเอวเท่าอะไรนะครับเป็นเมตรก็มีนะฮะชั้นดินนะฮะ นี่อันนี้คุณป้าเจ้าของบ้าน <laughs> คุณป้าเจ้าของบ้านมาดูนะฮะ แกก็น่าจะอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเนาะก็อาจจะเป็นบ้านท้ายๆแล้วที่ ที่ยังยังตกหล่นหลงเหลืออยู่นะครับ ทางอาสาเราก็ถามคุณป้าแล้วบอกว่าคุณป้าดูสภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยมัน มันลำบากนะในแง่ของการในแง่ของการเก็บของหรือว่าถ้าจะทำความสะอาดเนี่ยเพราะว่ามันโดนโคลนหมดเลยนะครับโดยเฉพาะพวกเสื้อผงเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเหล่านี้ นะครับก็อาจจะมีทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรเชื้อราอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ โรคฉี่หนูอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีด้วยคุณป้าก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรทิ้งได้เลยทิ้งได้เลยนะฮะ ครับจริงๆเราก็แน่นอนเนาะคือเวลาเราไปฟื้นฟูไปอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะเห็นข้าวของเครื่องใช้จำนวนมากเนาะเจ้าของบ้านจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะเสียดายนะครับมีคุณค่าทางจิตใจต่างๆเราก็จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเลือกทิ้งหรือไม่ทิ้งนะครับบางอย่างเนี่ยเราจะต้องถามเจ้าของบ้านเขาก่อนนะครับว่าเขาจะเก็บไว้ไหมนะครับหลายหลายอย่างเนี่ยมันมันเป็นของที่ทดแทนไม่ได้เนาะเช่นรูปภาพรูปถ่ายต่างๆเหล่านี้เขาอาจจะต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็เก็บไว้ครับ
ค่อยๆขยับมาก็ได้นะฮะไอ้ตู้นั้นหนัก
อ่าพี่วิโรจน์นะครับ
อย่ายกฮะอย่ายก ลากลากมา เอามันใช้ไม่ได้แล้ว
นี่ครับโอ้โหของชิ้นใหญ่เลยฮะ นี่ครับ ถ้าสภาพอย่างเงี้ยคงจะต้องทิ้งนะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยเขาเสียด้วยครับ ไม่ไม่ไม่สามารถล้างได้ฮะ เนี่ยครับขยะแค่บ้านเดียวเนี่ยก็ กองทั้งหัวแล้วนะครับ นี่ไม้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 เขาเรียกว่า ไม้หักไม้กร่อนด้วยนะครับ ยุ่ยเลยครับ น่าจะโดนน้ำมานานด้วยฮะ อันนี้ครับรถขนดินนะครับ นี่ฮะ กลับมาที่งานเดิมงานหน้างานนะครับก็คือแมคโครตักดินตักขยะนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้รถแบ็คเอ่อรถรถหกล้อนะครับรถดำเนี่ย เก็บออกไปเพื่อที่จะเอาไปทิ้งข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมแอดมินนะครับขอตัวก่อนนะครับถ้าอยากดูอะไรตรงไหนก็ ลองแจ้งกันเข้ามาลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนี่ฮะ ขอบคุณมากนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับผมสวัสดีครับ